สบายดี ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องแม่ปิ่นน้อง TL และน้อง แอล ที เดี๋ยวเรามาเบิ่งอาการของน้อง แอล ที ฉีดวัคซีนแล้วสองเข็ม เดี๋ยวมาเบิ่งน้อง แอล ที ตอนนี้ยังบ่มีไข้ แล้วก็บ่งอแงเนาะบ่ไห้บ่งอแง เล่นกับเอื้อยหยอกกับเอื้อยเซยเดี๋ยวพาพี่น้องไปชม น้อง TL และน้อง แอล ที หยอกกัน หลังที่ฉีดวัคซีนไป ผ่านไปจักชั่วโมงแล้วนี่ ค่ำแล้ว ค่ำแล้ว ยังอารมณ์ดีอยู่บ่มียังบ่ทันมีไข้เนาะ อ่า แต่ว่าจับเบิ่งคิงคือว่าหุ่มหน่อยหนึงฮ้อนหน่อยหนึง ยังหยอกเอื้อยเล่นนำเอื้อยได้สำบาย เอ้ย ไอ้เอลหยอกบ่ ไอ้เอลเลิกเรียนไว้ไอ้เอลหยอกบ่ เพิ่นน่ะ เพิ่นน่ะยังอารมณ์ดีได้อยู่ เซายังปวดขาใหญ่นะ ปวดขาใหญ่น่ะเซายังฮะ เออ อาชิว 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 เช้าเราบ่ปวดขาใหญ่ ฮะ
ก็ก็
เช้ายังปวดขาใหญ่อยู่นะ โดนไปชองเข็มขาใหญ่ๆยังเป็นรอยแดงอยู่
นี่ไปกับลุง
อ่า อันนี้
ครั้งนี้
บ่เป็นหยังดอกขาใหญ่แท้ เนาะลูก บ่เจ็บบ่ปวดดอกขาใหญ่แท้เนาะ ไข้ก็บ่มีซ้ำบ่ ว่ามันสิไข้สิงอแงบ่งอแงซ้ำ
คิงมาหอนเลย
อืม
คิงเย็นอร่อยแต่ว่าคอหอนแห้ง
ห่มอยู่หน่อยหนึงลูก มือขี้ตะแลน้องฮ้อนอยู่
โอ้โห มันหอนมาก
จ้ะห่มฮ้อนหน่อยหนึงอยู่
คิงโฮมโฮมเดี๋ยวอ่อน น้อง
น้องฉีดวัคซีนมาเด้ แกล้งอีกแล้ว เอ้ยเอาแกล้งอีกแล้วเฮ็ดค่อยๆน้องเจ็บแก้มแล้ว เอาหมอบมาเอาหมอบมา
มามา
หัว พอแล้วน้องสิเจ็บแก้ม เอ้าเอ้าแกล้งน้องอีกแล้ว ตายบัดนี้แล้วพุ่นน่ะ เต็มไม้เต็มมือ ผู้ใดคันเขาก็อยากคันนะพุ่น เอ้า เอ้า <laughs> ไปอันฉีดวัคซีนเนาะ มีแต่น้อง แอล ที ผู้ใหญ่กันหมู่ เขาละได้ปีหนึ่งเดือน แล้วเท่าใดน้ำหนัก เจ็ดกิโลกว่าเพิ่นเลย ห้าเดือนละไอ้น้ำหนักเก้ากิโลกว่า อะจุ้งตุ้งติ้งนึงนึงเอารักกันรักกันรักกัน
กอดกัน
อะรักกัน
รักกัน
อะรักกันรักกันรักกันโอ๊ยตายตายตาย โอ๊ยตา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 ย โอ๊ยตาย อะรักกันรักกัน อะรักกัน โอ๊ยตายวันนี้ละน้องนะ ตายวันนี้ละ เออเอาพอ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 
ปวดแขน
น้องจะมักให้ยอก มักให้ยอกให้เว้าให้คุย เอ้า เอ้า น้องกับมักยอก
กัด
เอื้อยกับมักซูซี เห็นไหม
อ่า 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 อ่าเอามือเปียก
เอ้ยเอ้ยเนี่ย
อืมไอเอลเห็นอย่างน้องฉันมือเปียก
ฮะ ดังนะไปจกเอาเล็บพูดเอาดัง
อุ้มอย่าดื้อ
บ่อุ้มอุ้มแม่สิไปอาบน้ำให้น้องละ อะติโป้ในติโป้ในอะติโป้ใน
งงอ่ะ
อะเป้าติโป้เลย
อ่ะ
เป้าติโป้น้องเลย
เอาอ่ะ
เห็นไหม
อ่ะ อ่ะ อ่ะ
เฮ้ยเสียงหัว
วะ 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 วะ
บ่เป็นกัดมือน้องบ่
อ่ะ
ฮะ บ่เป็นรอยกัดมือน้องบ่
อ่ะ
แม่นบ่
อ่ะ
รอยกัดมือน้องอยู่บ่
วะ
เฮ้อมือแดงแล้ววันนี้ที่เอากัดมือน้อง แม่นบ่
บริการ
บ่ น้องมักยอก เอ้า เอ้า ทับขาน้องขาน้องอันฉีดวัคซีนมานะ
แล้วแม่มันกินน้องกินปากอ่ะ
อะแต่ เฮ้ มืดนะมืดนะ มืดนะเอ้ยดมตีนก็หัว พอใจแฮง <laughs> พอแล้วอันดะ พอแล้ว <laughs> บ่แพงน้องดอกอันนี้ก็ได้มื้อนะ <laughs> เอ้ยแอวนี่บ่แพงน้องจักหน้อยเนาะ เนาะไปไปอาบน้ำเปล่าไป ผ่านไปหลายชั่วโมงแล้ว ตอนนี้สี่ทุ่มกว่าแล้ว เดี๋ยวมาวัดไข้น้องเอลทีเบิ่ง สามสิบเจ็ดจุดห้า เริ่มมีไข้แล้ว ไข้เริ่มมาแล้ว อ่า อันนี้ก็ไข้อ่อนๆอยู่เนาะ สามสิบเจ็ดกว่า น้องปิ่นก็สิเตรียมยาไว้เพื่อเด็กมาน้อง แอล ที ไข้แห้งก็สิได้เอายาให้กิน ของเด็กชายเจตพล อันนี้เป็นยาลดไข้ เป็นยาตั้งแต่น้อง แอล ที ติดโควิด แต่สองเดือนเนาะ เขาเจ้าจ่ายยามาให้ สามสิบเจ็ดกว่ามีไข้อยู่อ่อนๆ ก็เจ็บติดไข้ ไข้แห้งก็สิปลุกขึ้นมากินยาเซ็ตโต ตอนนี้ให้นอนซะก่อน บ่นอนบ่ หึ นอนบ่ นอนอยู่บ่ แม่สิหลับแล้ว แม่สิหลับแล้ว หึ หึ อิหยังวะ หาวอีกแล้ว หาวแต่ว่าบ่หลับ หาวแต่ว่าบ่หลับบ่ หึ นอนบ่ นอนปะ ผู้ใดสิหลับก่อน หึ ไผสิหลับก่อนวะ อุ้ย ลูกตุนเด้ ลูกตุนคนไข้เด้ พ่อ ผู้ใดไข้ หึ ผู้ใดไข้ ไผสิหลับก่อนกันนี่ฮะ ไปนอนปะ ปะ หาวอีกแล้ว อุ้ย เอาปกปักกับลุงซะ ปกปักกับลุงซะ แอล ที นอนกันเด้อ แอล ที นอนก่อนครับ แอล ที นอนก่อนครับ โอ้ยหาวอีกแล้ว อืม ปกปักกับลุงซะ เออเออเออ เออ มันหกทุ่มแล้วเด้ลูก ห้าทุ่มหกทุ่มแล้วเด้นี่ หกทุ่มแล้ว บอกปักกับลุงซะเนาะ นอนซะเนาะ นอนบ่ ฮะ ฮะ นอนบ่ ไคแต่บ่ไห้บ่งอแง บ่เฮ็ดยาก อืม อ่ะ ฝาก ฝากกับลุง ฝาก ฝากกับลุง นอนเล่นอยู่เด้อจ้ะ คันบ่นอนเด้อ หือ หือ ครับผม ครับผม เดี๋ยวจั่งเอาไว้พ้อกันใหม่คลิปหน้านะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจแม่ปิ่นน้อง TL และน้อง แอล ที แน่เด้อครับ สบายดี สบายดี โอ้ย อยากนอนแต่บ่ยอมนอนนี่ บ๊ายบาย บ๊ายบาย